มาเด้อนายุ่นนะ ไปลูกว่า มหาเทพธรรมยุ่นนะครับ หมานเด้อนายุ่นหมานเด้อหมานเด้อหมานเด้อล่างออก ล่างออกลูกล่างออก จ้า ธรรมยุ่นนะครับสุดยอดของการเดินทาง แต่เบรกติดเรียบร้อย ปาดโทษอีพ่อไอ้แม่กูเอ้ย เบรกจ้า สุดยอดนะครับธรรมยุ่นหมู่นี้นะครับบ้านย่อ